ตรงนี้มุมหนึ่งของวังกาบรางธรรมสถาน ที่ประพฤติปฏิบัติชำระกายชำระจิต อีกแห่งหนึ่งที่เราสามารถจะเลือกเพื่อพักผ่อนหย่อนใจช่วงว่าง ช่วงเสร็จจากภารกิจการงานนะคะ ที่นี่เป็นบริเวณเดินจงกรมชั้นบนนี้นะคะ ของวังกาบรางธรรมสถานที่เห็นก็เป็นอาคารที่พักนะคะ มากมายที่นี่ที่พักได้ประมาณ 300 กว่าชีวิต ผู้ที่เข้ามาปฏิบัติเป็นกลุ่มเป็นหน่วยงานเป็นองค์กรได้ทั้งนั้นเลย นักเรียน นักศึกษาครูบาอาจารย์ เอกชนรัฐวิสาหกิจนะคะมาติดต่อปฏิบัติได้ จะที่สัปปายะสงบ มีธรรมชาติรอบๆเลยค่ะ จะมีที่ทั้งเดินจงกรมนั่งสมาธินั่งปฏิบัติให้เลือกได้ตามใจชอบเลย เก็บภาพรอบๆมาให้ลูกๆได้เห็น เพื่อจะเป็นแนวทางเลือกนะคะ ให้ลูกได้เลือกทำชีวิตนี้ให้มีค่าขึ้นมา พัฒนาจิตวิญญาณของเราให้หลุดพ้นจากทุกข์จากภารกิจทางโลก เข้ามาสู่ทางธรรมคือความสงบสัปปายะได้ค่ะ เก็บภาพบริเวณกว้างๆให้เห็นนะเป็นทางเลือกหนึ่งนะคะที่ลูกๆที่ได้เห็นได้ชมได้ฟังแล้วมาปฏิบัติได้ ตรงนี้เป็นครูบาอาจารย์ที่แม่เคยช่วยงานท่านมาตั้งแต่ปี 2550 เต็มเป็นต้นมานะคะเนี่ยช่วยงานตั้งแต่ตอนเป็นครูอยู่เลยนะคะ ยังไม่เกษียณ แม่เกษียณเมื่อปี 2560 นะคะช่วยงานที่นี่มาเกือบ10 ปีเลย ตอนนี้พอบวชแล้วก็ออกไปจาริกหาประสบการณ์นะคะตอนนี้มีโอกาสได้กลับมานะคะ มากราบนมัสการ เก็บภาพเก็บรายละเอียด มาฝากลูกๆค่ะเผื่อเป็นทางเลือกที่จะมาประพฤติปฏิบัติตรงนี้ได้ พระอาจารย์เคยเข้าคอร์สของอาจารย์โกเอนก้ามาแล้วนะคะ แล้วก็เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ทองนะคะ ไปฝึกหัดขัดเกลากรรมฐานสายหลวงปู่ทองค่ะ ได้มาถ่ายทอดลูกศิษย์ลูกหาตรงนี้ ให้เห็นภาพธรรมชาติ สวยงามร่มรื่นช่วงเช้าค่ะ แม่เก็บภาพช่วงเช้า วันนี้เสร็จภารกิจแล้วก็จะกลับลำปาง กลับลำปางมาทำภารกิจที่จังหวัดน่านค่ะ เสร็จแล้วก็คงจะกลับ พำนักอยู่ที่จังหวัดลำปางอำเภอแม่ทะ ใครที่ติดต่อประสงค์จะมาปฏิบัติ ที่นี่ก็ติดต่อพระอาจารย์ได้นะคะ แม่จะลงเบอร์ไว้ที่ ท้ายคลิปนะคะ จะลงเบอร์พระอาจารย์ไว้ที่ท้ายคลิปค่ะ มาที่นี่ก็เก็บ ความทรงจำภาพสวยๆงามๆมาฝากณเวลาหนึ่งหมดลมแล้วก็จะได้เห็นภาพกัน นะคะ จะได้ฟังเสียงกัน นี่มาข้างในแล้วนะคะ ที่ปฏิบัติ มีสถานที่ปฏิบัติสามจุดเลยนะคะ บรรจุคนได้เกือบ300เลย ประชุมอบรมสัมมนา ทั้งครูนักเรียนข้าราชการ องค์กรหน่วยงานต่างๆค่ะ มีโอกาสมาแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อครูบาอาจารย์ ก็เลยเก็บภาพสถานที่ที่ท่านได้สร้าง ไว้เพื่อชนรุ่นหลังนะคะ ตอนนี้ท่านก็อายุประมาณ70กว่าแล้วค่ะ แต่แข็งแรงมาก ท่านแข็งแรงมากเลย ท่านเป็น อาจารย์อารมณ์ดีค่ะ อาจารย์อารมณ์ดี ร่าเริงอยู่เสมอ บวชมาตั้งแต่อายุ12ค่ะ ขจัดขัดเกลาจิตใจณเวลานี้จิตก็ สงบเยือกเย็น เหมาะแก่การ เผยแผ่ธรรมสำหรับชนรุ่นหลังได้อย่างดีเลย เป็นทางเลือกหนึ่งของลูกๆนะคะ ค่ะตรงนี้ก็มุมริมน้ำน่านค่ะ วันนี้ได้เก็บภาพ ทุกจุดทุกมุมมาฝากลูกๆนะคะ ที่หนึ่งที่ลูกสามารถจะเลือกปฏิบัติ มาใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติขัดเกลาจิตใจให้หลุดพ้นจากทุกข์ได้ค่ะ แขม่วท้อง ยืดตัวขึ้น สูดลม กลั้นลม ปล่อยลม อมยิ้ม ชื่อผู้อุปถัมภ์อุปัฏฐากตั้งแต่อดีตที่ผ่านมานะคะ มากมายผู้ที่ได้มาสร้างบารมีทานตรงนี้นะคะ ทุกบาททุกสตางค์ที่สร้างตรงนี้ทุกคนมีส่วนร่วมในการสร้างบารมีทาน เป็นวัตถุปัจจัยส่งเสริมจิตใจสู่อนาคต เพื่อความวิมุตติหลุดพ้น ทำนิพพานให้แจ้ง แสวงบุญสร้างบารมีค่ะ ตรงนี้น้ำน่านนะคะ ช่วงฤดูน้ำหลากก็จะเป็นสีแดงอย่างนี้ค่ะ ที่มองไปทางโน้นก็ไปทางอำเภอเมืองนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดน่าน ถ้ามองขึ้นไปทางนี้ก็จะเป็นอำเภอท่าวังผา ผ่านอำเภอท่าวังผา อำเภอปัว อำเภอเชียงกลางนะคะ ถ้าผ่านขึ้นไปแม่น้ำน่านนะคะ แม่น้ำน่าน วังกาบรางก็เป็นจุดหนึ่งที่แม่น้ำน่านผ่านค่ะ นะคะ อันนี้ชื่อวังกาบรางธรรมสถานนะคะ แต่พอจัดตั้งเป็นวัดแล้วก็อาจจะเป็นชื่อวัดวังกาบรางธรรมสถานได้นะคะ ค่ะ เป็นห้องปฏิบัติเล็กค่ะ อันนี้เป็นห้องแอร์ บรรจุคนได้ประมาณ 100 นะคะ 100 คน ก็คงจะให้ลูกๆได้ชม รักษาธรรมะสวัสดีค่ะ ทำนิพพานให้แจ้ง แสวงบุญสร้างบารมีกันนะคะ